กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมยอมสรุปเรื่องราวของโศกนาฏกรรมทางความรักหนึ่งหญิงสองชายผัวเก่าฆ่าผัวใหม่ มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าโอ๊ตกันเพื่อนตัวของโอ๊ตก่อนหน้านั้นเขาไปคบหากับน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีชื่อเล่นว่าน้องนิ้งกันเพื่อนผมก็เรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันเป็นสาวสวยหน้าตาดีนมประมาณสี่ร้อยซีซีได้ขาวได้อวบบึ้มๆกันเลยทีเดียวตัวของโอ๊ตกับน้องน้ำคบหากันได้ไม่นานกันเพื่อนหม้อข้าวยังไม่ทันดำแต่หม้อน้องน้ำดำมากเอ๊ะพูดไปเรื่อยปรากฏว่าน้องน้ำเกิดเปลี่ยนใจเกิดเปลี่ยนไปกันเพื่อนยกมือบายบายตัวของโอ๊ตกันเพื่อนเลิกลากันหลังจากนั้นน้องน้ำก็ไปคบหากับผู้ชายอีกหนึ่งคนชื่อว่าบิ๊กกันเพื่อนบิ๊กที่แปลว่าใหญ่กระเจียวก็ใหญ่ตัวก็ใหญ่ลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของน้องน้ำกับบิ๊กก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเพื่อนตัวของบิ๊กเอาลิ้นสักสักตวัดตรงวางขาพร้อมกับแจกจ่ายความเสียวซ่านให้กับน้องน้ำเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่กระแทกไปที่ล่องตูดให้ไม่ใช่นะไปที่ล่องจีเหมือนกันเพื่อนเสียงดังตับตับตับจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำถึงกับร้องครวญครางอ้าย อ้าย อ้ายเสียวเหลือเกินบิ๊กจ๋าเสียวเหลือเกินบิ๊กจ๋าเป็นลักษณะนั้นไปสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อ่องลองอ่องลองคบหาเป็นแฟนกันกันเพื่อนปรากฏว่าโอ๊ตไม่พอใจที่สองคนนี้คบหากันก็เลยตามมาราวีกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วตัวของโอ๊ตตัดสินใจบุกมาหาบิ๊กกันเพื่อนมาเคลียร์ใจในรอบแรกเอาค้อนมาตีหัวกันเปื้อนโบ๊ะบ้ากันเลยทีเดียวทุบเป็นลูกแตงโมตัวของโอ๊ตบอกกับบิ๊กให้เลิกลากับน้องน้ำเขาทำใจไม่ได้ที่เห็นสองคนนี้รักกันกันเพื่อนปรากฏว่าบิ๊กเองก็ทำใจไม่ได้ที่จะเลิกลากับน้องน้ำเช่นเดียวกันกันเพื่อนตัวของบิ๊กติดใจในรสสวาทติดใจในกลิ่นปลาเค็มของน้องน้ำกันเพื่อนตำดังหินกันเลยทีเดียวกลิ่นของหญิงสาวคนนี้มันช่างเย้ายวนซะเหลือเกินเขาก็เลยไม่เลิกลากับน้องน้ำกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดความสัมพันธ์ที่โคตรลุงตุงรังครั้งนี้มันจบด้วยความตายกลายเป็นโศกนาฏกรรมกันเพื่อนในค่ำคืนอันเปลี่ยวเหงาดวงดาวอันมืดมิดตัวของบิ๊กกำลังนั่งกระจูกระจีอยู่กับน้องน้ำกันเพื่อนหวานแหววกันเลยทีเดียวจังหวะนี้เองตัวของโอ๊ตกันเพื่อนขี่รถมาจากไหนไม่รู้กันเพื่อนมาเจอภาพบาดตาและบาดใจแถมมีกางเกงในตัวของบิ๊กบาดตูดน้องน้ำอยู่กันเพื่อนตรงนี้เองเขาก็เลยแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับบิ๊กกันเพื่อนชักปืนอีโบขึ้นมากันเพื่อนเป็นปืนไทยประดิษฐ์เป็นปืนลูกซองสั้นจ่อไปที่ร่างของบิ๊กกันเพื่อนกดไปหนึ่งนัดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวตุ้มนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของโอ๊ตกันเพื่อนลูกกระสุนวิ่งแหวกอากาศแตกเป็นแห่กันเพื่อนเป็นลูกปลายลูกกระจายเข้าบริเวณแขนของบิ๊กกันเพื่อนจังหวะนี้เองบิ๊กก็ร้องด้วยความเจ็บปวดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บปรากฏว่าน้องน้ำกันเพื่อนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ตรงนี้เองก็เลยชวนบิ๊กหนีกันเพื่อนไอ้ไอ้ไอ้หนีไปน้ำกันหนีไปน้ำกันไปหาหมอกันเพื่อนตัวของบิ๊กไม่มีอาวุธแต่ประการใดกันเพื่อนเขาตัดสินใจกระโดดขึ้นรถกระบะพยายามจะชิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุกันเพื่อนทันทีที่บิ๊กกำลังจะออกจากจุดเกิดเหตุตรงนี้เองตัวของโอกันเพื่อนมันเปลี่ยนลูกกระสุนทันกันเพื่อนปืนอีโบมันยิงได้ทีละนัดแต่ตัวของบิ๊กช้าเกินไปกันเพื่อนสับเกียร์ไม่ทันหนีไม่พ้นกันเพื่อนทันทีที่ตัวของโอ๊ตเปลี่ยนลูกกระสุนได้จังหวะนี้เองเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนไม่ถามปัญหาสุขภาพสักคำไม่ถามว่าบิ๊กเจ็บไหมกันเพื่อนเขาเดินปรีมาที่รถกระบะของบิ๊กที่กำลังจะชิ่งหนี จ่อปลายกระบอกปืนไปที่ศีรษะของบิ๊กกันเพื่อนกดไปอีกหนึ่งนัดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นอีกหนึ่งละลอกตุ้มนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของโอ๊ตกันเพื่อนตรงนี้เองไม่ต้องสืบต้องโกนกันเพื่อนตัวของบิ๊กสมองกระจุยเลือดกระจายเสียชีวิตทันทีเสียชีวิตคาที่กันเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะส่งเรื่องราวรักสามเศร้าเราสามคนครั้งนี้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test บทสรุปสุดท้ายตัวของโอ๊ตถูกจับได้หรือไม่เขาถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับฟังเรื่องราวรักวุ่นๆของวัยรุ่นสามคนกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้นที่บ้านทึงกันเพื่อนตำบลกะเสียวเอ้ยไม่ใช่นะชื่อตำบลกะเสียวจริงๆกันเพื่อนอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งนะเขาชื่อว่านายกรฤทธิ์ใจนุ่มกันเพื่อนอายุยี่สิบสามปีชื่อเล่นว่าโอ๊ตผมขอเรียกสั้นๆว่าโอ๊ตก็แล้วกันกันเพื่อนก่อนหน้านั้นประมาณ สามสี่ เดือนตัวของโอ๊ตไปคบหากับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้องนิ้งกันเพื่อนอายุยี่สิบสี่ปีผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันเป็นสาวสวยหน้าตาดีกันเพื่อนได้ขาวได้อวบนมประมาณสี่ร้อยซีซีน้ำหนักประมาณแปดสิบกิโลกันเพื่อน big size plus size กันเลยทีเดียวกันเพื่อนเครื่อง สามพัน เทอร์โบบึ้มบึ้มลักษณะเป็นแบบนั้นไปความจริงแล้วก่อนหน้านั้นตัวของน้องน้ำไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยกันเพื่อนเขาเคยมีผัวมาแล้วหนึ่งคนกันเพื่อนปรากฏว่าผัวเกมกันเพื่อนโดนจับคดียาตอนนี้ติดคุกอยู่กันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็เลยรู้สึกเหงาจิ๋มและเหงาใจกันเพื่อนก็เลยทักทายมาหาโอ๊ตโอ๊ตก็เลยไปเคมให้กันเพื่อนไปยกซดไป support ลักษณะเป็นแบบนั้นไปสองคนนี้ก็เลยคบหากันกันเพื่อนหลังจากคบหากันตรงนี้ไม่รู้อีท่าไหนกันเพื่อนปรากฏว่าน้องน้ำรู้สึกเบื่อหน่ายกันเพื่อนเซ็งเหลือเกินผู้ชายกระเจียวเล็กให้ไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองน้องน้ำเขาก็รักไปเรื่อยกันเพื่อนเขาก็เลยยกมือ bye bye ตัวของโอ๊ตกันเพื่อนตบบ่าเบาๆบอกพอกันทีสำหรับชีวิตนี้ให้โอ๊ตแค่นี้ก็พอ สองสาม เดือนก็คุ้มแล้วกันเพื่อนตัวของน้องน้ำเลิกลากับโอ๊ตกันเพื่อนพยายามตีตัวออกห่างหลังจากนั้นน้องน้ำก็ไปคบหากับผู้ชายอีกหนึ่งคนกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่าภูริวัฒน์นามสกุลรัตนปานอายุสามสิบสามปีชื่อเล่นว่าบิ๊กผมขอเรียกสั้นๆว่าบิ๊กก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของบิ๊กเป็นหนุ่มใหญ่อยู่ในพื้นที่ตัวของน้องน้ำก็เข้าไปพูดไปคุยหลังจากนั้นสองคนนี้ก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเพื่อนตัวของบิ๊กเอาลิ้นสากสากตวัดตรงวางขากันเพื่อนตัวของน้องน้ำตุดร่อนเป็นตะแกรงลงสีวางขาแฉะกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นตัวของบิ๊กกันเพื่อนไม่ลดลาวาศอกกันเลยทีเดียวกดให้ยาวกันเพื่อนเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องน้ำเสียงดังตับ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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของน้องน้ำอดรนทนไม่ไหวถึงกับร้องครวญครางออกมาในลำคอกันเพื่อนเอ้ย เอ้ยเอ้ยอีไตอีไตอีคืออีคือไม่ใช่นะหยอกหยอกไม่ถึงขนาดนั้นมาเป็น เอ วี ญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวกันเพื่อนสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อ่องลองอ่องลองกันเพื่อนตัวของน้องน้ำติดอดติดใจในบ้านเด้าของบิ๊กกันเพื่อนก็เลยคบหากับบิ๊กเรื่อยมากันเพื่อนสร้างความไม่พอใจให้กับโอ๊ตอีน้ำอีนางงูพิษเพิ่งเลิกกับกูไปไม่นานมึงมีผัวใหม่ซะแล้วกันเพื่อนตัวของโอ๊ตก็เลยตามราวี ย้อนกลับไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วกันเพื่อนตัวของโอ๊ตบุกมาหาบิ๊กที่บ้านกันเพื่อนมาพร้อมกับค้อนปอนกันเพื่อนจังหวะนี้เองก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันกันเพื่อนมีการเคลียร์ใจกันตัวของโอ๊ตก็เลยเอาค้อนตีหัวบิ๊กกันเพื่อนสัตว์ไปหนึ่งฉากันเพื่อนเสียงดังโบ๊ะกันเลยทีเดียวนึกว่าทุบลูกแตงโมตัวของบิ๊กก็ร้องด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยจังหวะนี้เองบิ๊กสู้ไม่ได้กันเพื่อนก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนชิ่งหนีไปแจ้งความกันเพื่อนจับตัวของโอ๊ตในข้อหาทำร้ายร่างกายตำรวจกำลังดำเนินคดีอยู่ณปัจจุบันนี้กันเพื่อนแต่ยังไม่จับโอ๊ตกันเพื่อนปล่อยโอ๊ตไปก่อนเนื่องจากว่าเป็นคดีเล็กน้อยเป็นคดีทำร้ายร่างกายตัวของโอ๊ตก็เลยลอยลมยังไม่ถูกจับกุมยังใช้ชีวิตแบบปกติกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของโอ๊ตก็มีการข่มขู่บิ๊กอยู่เรื่อยๆกันเพื่อนบอกให้บิ๊กเลิกลากับน้องน้ำกันเพื่อนแต่ตัวของบิ๊กเองก็ไม่ยอมเลิกลาเนื่องจากว่าเขาติดอกติดใจในกลิ่นปลาเค็มของน้องน้ำกันเพื่อนหญิงสาวคนนี้มันช่างเย้ายวนซะเหลือเกินกันเพื่อนติดใจในกลิ่นจิ๋มติดใจในรสสวายกันเพื่อนตัวของบิ๊กก็ยังคบหากับน้องน้ำเรื่อยมากันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจบด้วยความตายกลายเป็นโศกนาฏกรรมในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกากันเพื่อนสายลมหนาวพัดโชยมากันเพื่อนตรงนี้เองกระทบหว่างขาของน้องน้ำเสียงดังพรึบพรับกันเพื่อนเป็นเสียงหมอยพันกันให้ไม่ใช่นับยอกยอกช่วงหัวค่ำของวันที่เก้าตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเพื่อนตัวของบิ๊กมาหาน้องน้ำมาพูดมาคุยมาเล่นด้วยกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของโอ๊ตกันเพื่อนขี่รถมาเจอพอดีกันเพื่อนสองคนนี้กำลังกระจูกระจีกำลังกระหนุงกระหนิงกันกันเพื่อนตัวของเอิร์ธก็เลยไม่พอใจกันเพื่อนเห็นภาพบาดตาและบาดใจแถมมีกางเกงในบาดตูดชิชาชหน่อยแน่กันเพื่อนบอกให้เลิกกันไม่ยอมเลิกกันตัวของโอ๊ตรนทนไม่ไหวกันเพื่อนประหลอดมันแตกเลือดขึ้นหน้ากันเพื่อนจังหวะนี้เองเขาได้ตัดสินใจชักกระเจียวออกมาแย่เข้าไปในรูเสาไฟชักเข้าชักออกให้ไม่ใช่นะยอกยอกตรงนี้เองตัวของโอ๊ตได้ตัดสินใจชักปืนอีโบขึ้นมากันเพื่อนเป็นปืนไทยประดิษฐ์เป็นปืนลูกซองสั้นจ่อไปที่ร่างของบิ๊กกันเพื่อนซึ่งนั่งจูจีอยู่กับน้องน้ำกดไปหนึ่งนัดกันเพื่อนเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวตุ้มออกจากปลายกระบอกปืนของโอ๊ตลูกกระสุนใสยังกับตาตะกะแตนแม่นยังกับตองแตกเป็นแหกันเปื้อนลูกกระสุนลูกปลายลูกกระจายตรงนี้เข้าเต็มแขนของบิ๊กกันเปื้อนตัวของบิ๊กถึงกับสะบัดแขนดังปัดปัดร้องด้วยความเจ็บปวดกันเปื้อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเปื้อนตัวของน้องน้ำเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวอยู่ไปตายแน่ๆกันเพื่อนเขาก็เลยตัดสินใจพาบิ๊กชิ่งหนีไปกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของบิ๊กเขามีรถกระบะกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็เลยพาตัวของบิ๊กขึ้นรถกระบะกำลังจะชิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุกันเพื่อนปรากฏว่าตัวของโอ๊ตไม่รถลาวาสอกกันเพื่อนปืนอีโบมันยิงได้ทีละนัดก็จริงแต่ตัวของโอ๊ตเองเขามีลูกกระสุนมาเผื่อกันเพื่อนมีมาสำรองตรงนี้เองเขาก็เลยบรรจุลูกกระสุนปืนเข้าไปใหม่อีกหนึ่งนัดกันเพื่อนในจังหวะนี้เองตัวของบิ๊กกันเพื่อนอยู่ในอาการเก้เก้กังกังใส่เกียร์ไม่ได้เหยียบคลัตช์ไม่ไปกันเพื่อนตัวของโอ๊ตบรรจุลูกกระสุนปืนเสร็จตรงนี้เขาก็ปีมาหาตัวของบิ๊กที่นั่งอยู่ในรถกันเพื่อน หลังจากนั้นก็จ่อปลายกระบอกปืนไปที่ศีรษะของบิ๊กกันเปื้อนกดไปอีกหนึ่งนัดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวตุ้มเป็นการยิงในระยะประชิดเป็นการยิงจ่อๆกันเปื้อนไม่ต้องสืบต้องค้นกันเปื้อนสมองกระจุยเลือดกระจายกันเปื้อนตัวของบิ๊กเสียชีวิตทันทีเสียชีวิตคาที่กันเปื้อนสังเวยชีวิตให้กับรักสามเศร้าครั้งนี้กันเปื้อนหลังจากตัวของโอ๊ตก่อเหตุเสร็จตรงนี้เองก็ชิ่งรถกระบะหนีออกจากจุดเกิดเหตุไปกันเปื้อนจังหวะนี้เองตัวของน้องน้ำกันเปื้อนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ก็ร้องกรีดออกมากันเปื้อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยบิ๊กตายแล้วบิ๊กตายแล้วบิ๊กถูกยิงชาวบ้านร้านตลาดได้ยินตรงนี้เขาก็แตกตื่นกันเปื้อนหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไทยมุงกันเปื้อนชาวบ้านประมาณหนึ่งร้อยคนมามุงดูตัวของบิ๊กกันเปื้อนซึ่งเสียชีวิตอยู่บริเวณหน้ารถบางคนสติดีบางคนได้สติตรงนี้ก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สามชุกโทรแจ้งกู้ภัยกันเปื้อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเปื้อนกู้ภัยมาตรงนี้ก็ไม่ได้ปฐมพยาบาลหรือว่าทำ ซี พี อาร์ ตัวของบิ๊กแต่ประการใดเอาผ้าขาวมาห่ออย่างเดียวกันเปื้อนผ้าขาวพร้อมห่อพระพร้อมสวดกันเปื้อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบปากคำตัวของน้องน้ำกันเปื้อนว่าเหตุการณ์เป็นยังไงใครเป็นคนก่อเหตุกันเปื้อนตัวของน้องน้ำก็ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเปื้อนว่าเขากำลังนั่งกระจูกระจีอยู่กับตัวของบิ๊กตรงนี้เองผัวเก่านั่นก็คือโอ๊ตมาเจอเข้าก็เลยยิงตัวของบิ๊กเสียชีวิตกันเปื้อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตบจิ้มน้องน้ำเบาๆดังแป๊ะแป๊ะแป๊ะลั่นซอยกันเลยทีเดียวไม่ใช่นะคนบ้าอะไรจะใหญ่ขนาดนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตบบ่าน้องน้ำเบาๆบอกว่าขอบคุณหลายเด้ออีหลาสำหรับข้อมูลกันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกไล่ล่าตัวของโอ๊ตกันเปื้อนปรากฏว่าตัวของโอ๊ตมันไม่ได้หนีไปไหนกันเปื้อนตัวของโอ๊ตเสพเนจรหนีไปอยู่ที่บ้านกันเปื้อนไปหาพ่อหาแม่ร้องอูแวอูแวกราบลาพ่อแม่กันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำกำลังไปจับกุมตัวของโอ๊ตได้ที่บ้านกันเปื้อนทันทีที่จับกุมได้ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คุมตัวมาที่สภ.สามโชกันเปื้อนเพื่อลงบันทึกจับกุมพร้อมกับสอบปากคำถามหาแรงจูงใจตัวของโอ๊ตมันก็ให้ข้อมูลเพียงสั้นๆกันเปื้อนบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากอาการหึงหวงมันเองยังรักตัวของน้องน้ำอยู่กันเปื้อนยังมีความอิลุงตุงนางยังคาเราคารังกันอยู่แต่ตัวของน้ำมีคนใหม่กันเปื้อนบอกให้เลิกก็ไม่ยอมเลิกมันก็เลยตัดสินใจกำจัดมารหัวใจโดยการบุกไปยิงบิ๊กกันเปื้อนนี่ก็คือคำรับสารภาพสั้นๆจากตัวของโอ๊ตกันเปื้อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตบบ่าโอ๊ตเบาๆพร้อมกับแจ้งข้อหาให้กับโอ๊ตสามข้อหาด้วยกันกันเปื้อนหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตราสองแปดแปดกันเปื้อนอัตราโทษก็คือสิบห้าปีถึงยี่สิบปีและไม่โทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตสองก็คือพรบอาวุธปืนกันเปื้อนปืนกระบอกนี้เป็นปืนเถื่อนอัตราโทษก็คือหนึ่งปีถึงสิบปีกันเปื้อนสามก็คือยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตอัตราโทษห้าปีกันเปื้อนนี่ก็คือสามข้อหาใหญ่ที่ตัวของโอ๊ตได้รับจากการกระทำครั้งนี้กันเปื้อนตัวของโอ๊ตเองก็ต้องจอเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเปื้อนแผลนี้เองมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่าสามสิบปีเสี่สิบ ปีกันเพื่อนนี่ก็คือจุดจบของโอ๊ตสุดท้ายนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของบิ๊กไปสู่ภพภูมิที่ดีก็แล้วกันกันเพื่อนเกิดชาติหน้าฉันใดก็ขอให้เจอรักที่ดีนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของรักสามเศร้าที่จบด้วยความตายกลายเป็นโศกนาฏกรรมกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนลูกเขาอย่าไปเอาเมียเขาอย่าไปยุ่งกันเพื่อนเขายังเลิกลากันไม่ขาดเราอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวถ้าหากเราไปยุ่งไปเกี่ยวนอกจากเราจะได้เสียวเรายังอาจจะได้ความตายเป็นของแถมกันเพื่อนเพื่อนเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม